มาแล้ว โอ
เงินเด้อ้
ยจักว่าอีหยัง
ฉันสั่งแล้ว
โอ้ย พากันขี่กายร้านไปสองรอบสามรอบกว่าสิจอดได้
แล้วไม่เห็นรถรถมาจอดจอดอยู่
สมาชิกมาครบแล้ว โปรดสั่งค่ะ เพราะว่าฉันสั่งแล้ว ฉันหิว
น้องสัญญา
ความวุ่นวายได้บังเกิดแล้วณร้านอาหารเช้าแห่งหนึ่ง
ก็เดี๋ยวความเปลี่ยนเนี่ย
หมอลำกับแดด
นี่อะไร
คนละขั้นกันสิเป็นหยัง นำมากินข้าวหม้องเดียวกันคือเก่า
ฮะ มามาจากรถบ่
ข้าวเปียกใส่ไข่
นี่ไงที่เราบอก
ใส่เขียนแล้วเหรอ
โอ้ย แทนที่สิให้น้องใส่
เขาเปลี่ยนใส่ไข่
โปรดสั่งนะจ๊ะ
แมวฝากมาหลายอัน
เขาเปลี่ยนใส่ไข่
สั่งช้าได้กินช้านะจ๊ะ จะบอก
หนูสั่งให้ด้วย
ไม่ได้เขียนอยู่
ปวด ได้เงินนั้น
เปียกข้าวเปียกใส่
จ้า
เอาดอก
แค่แดนี่ไง
เอา
สิ่งที่เรา
สิไม่ยากอย่างน้องฉัน
จะกิน
โอ้นี่ไงโอ้แตกสามทางเลย
ข้าวเปะ
บ้านเราเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวเปะข้าวเปะ
กะปิ
ซึ่งภาษาต่างดาวนี่
ว้าวมาพี่น้องกินมานี่หิว
ไม่
ข้าวเปะมากินข้าว
คัก
เอาคุยกันกันกันสองคนบอยลงไปว่าเขาคือบ้าน
เปะเลยเลย
ทำไม
เมืองเขา
ทำไม
ไม่มี
<laughs> เฝ้ากินเฝ้าไปหาหมองนอน โอ้ย ตาสิปิดแล้ว